ปรุงง่ายๆเนี่ยรสชาตินี่โหรสชาติเหมือนขึ้นเหลาอะหายแห้งน้ำตาไหลเลยบางวันนะกินอย่างนี้แก้แห้งก็สบายเหมือนกันนะ สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาผม มาใส่ มีไหม <laughs> ก็วันนี้แบบแห้งแบบโอ้โหคือแบบเมื่อคืนนี้คือแบบว่าสงคราม ทุกวันมีสงครามตลอดนะครับวันนี้ขอมาทำเมนูแบบง่ายๆแก้แห้งหน่อยนะซึ่งไม่เคยทำเลยปรากฏการณ์ใหม่ในช่องนี้เลยก็คือทำแกงจืดนะครับโอ้โหช่องคนเมาทำแกงจืดวันนี้มาทำแกงจืดไข่น้ำแบบว่าไข่นิ่มๆเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆนะแก้แห้งกันหน่อยนะวันนี้โอ้โหไม่ไหว หนักไหมตากล้องเมื่อคืนไหวไหม <laughs> มาครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการหมักหมูดีกว่าใส่หมูแบบช่อด้วยนะหมูสับนะครับเราก็ง่ายๆเลยใส่รากผักชีกระเทียมนิดนึง ใส่เข้าไปเลยนิดหน่อยให้มันมีกลิ่นนะ พริกไทยนี่ขาดไม่ได้พริกไทย ใส่ไปเยอะๆนะครับได้หอมๆนะพริกไทยขาวป่น แล้วเราปรุงรสไม่เยอะนะใส่รสดีหมูนิดนึง นะคือปรุงแบบให้รสมันอ่อนๆนะวันนี้อยากกินรสอ่อนๆ แล้วก็เกลือนิดนึงได้ น้ำตาลหน่อยนึงนะครับ น้ำปลาให้หอมๆหน่อย แค่นี้พอให้มันมีรสชาติเบาๆละเลื่อละเลื่อ
ไม่ใส่ผงลับเหรอ
ผงชูรสเดี๋ยวใส่น้ำซุปครับผม <laughs> เอาให้สดแล้วแบบว่าสดชื่นไปเลยนะ เนี่ยเราทำกันง่ายๆนะวันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะวันนี้แห้งมากนะขอกินอะไรร้อนๆตบปากหน่อยนะ นี่ตีทำไมไม่มีเหตุผลเลยไม่ต้องตีก็ได้โอเคเราหมักใช้เลยนะเรารีบอยู่แล้วแล้วไข่ก็แล้วแต่คุณนะผมใส่สัก4 ฟองเลยแล้วก็ใส่ผักกาดขาวนิดนึงต้นหอมหน่อยกระเทียมเจียวใส่ไปขาดไม่ได้นะแกงจืดก็ซีอิ๊วขาวนะแต่ขอล้างมือที มาครับแล้วเราก็ลุยเลยเราอันนี้ทำกันเร็วๆแก้แห้งนะน้ำซุปสัก3 เสียไปเลย น้ำเยอะหน่อยนะ ซุปแล้วก็ต้มเล้งไว้นะมาสัก3 เสียกำลังดี ตั้งเลยอ่ะไข่ก็ตีไว้ก่อน ไข่เราตีไว้ก่อน ระหว่างรอน้ำร้อนเราก็ตีไข่ไว้ก่อน ต้องปรุงไข่ไหมจริงๆใส่นิดนึงได้ไม่ใส่ดีกว่าอยากกินแบบให้มันน้ำซุปมันอร่อยที่น้ำซุปนะมาเดี๋ยวเราก็จะปั้นหมูกันก่อนเพราะหมูเนี่ยเดี๋ยวไม่งั้นมันจะไม่สุกนะ เพิ่งล้างมือมาเมื่อกี้ไม่น่าล้างเลยล้างทำไมวะลืมว่าต้องปั้นหมูไปกันใหญ่แล้วกูปั้นหมูก่อนนะอันดับแรกเพราะว่า หมูจะได้สุกก่อนนะ ปั้นไป ปั้นไป แล้วปั้นหมูไม่ต้องใช้ไฟแรงนะเดี๋ยวมันแตกเอ้ยมึนๆนะวันนี้นะ ดูไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่เดี๋ยวต้องทำอะไรรู้ไหมเดี๋ยวต้องถอน <laughs> จบไปจะได้กลับมาคลึกครื้นเหมือนเดิมช่วงนี้ที่หนักก็เพราะว่าเตรียมงาน meeting ให้พวกคุณนะครับบอกเลยคุยงานทีเนี่ยนะไอ้คุยงานเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> ไอ้ดื่มไปด้วยนี่แหละถึงเวลาเนี่ยโอ้โห เละเทะบ่นอะไรเนี่ยนี่มันบ่นอะไรเนี่ยเหมือนว่าปรับทุกข์นะสับเยอะๆเลยนะเราทำกินเองนะเวลาไปซื้อเขากินเนี่ยโอ้โห วิญญาณพูดถึงอยากกินสาหร่ายเหมือนนะวันนี้ไม่ได้ซื้อมา แกงจืดต้มจืดสาหร่ายหมูสับนะโอ้โห โคตรฟินอะ แต่วันนี้ไม่มีนะวันหลังค่อยมาทำแล้วกันอันนี้ไม่ต้องคาดหวังมุกนะครับคาดหวังให้ทำให้เสร็จก็โอเคแล้วครับตอนนี้ นะอยากให้หมูนุ่มก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่อยๆให้มัน slow cook สุกขึ้นมา ตอนนี้ไปล้างมือจริงๆแล้วได้ใช่ไหม เดี๋ยวล้างอีกรอบกูดูแล้ววันนี้ล้าง4รอบมาครับพอหมูเริ่มได้ที่เริ่มสุกเนี่ยเราจะชิมน้ำทีนึงเพราะว่าตัวหมูเนี่ยต้องบอกว่าหมูก็มีรสชาตินะที่เราปรุงไปแล้วใช่ไหมมันก็จะซึมเข้าไปอยู่ในน้ำซุปนะ น้ำซุปแกงจืดนี่โอ้โหไม่ต้องปรุงเยอะนะครับ ตอนนี้หอมๆแล้วรสชาติมาหน่อยเราเติมเกลือก่อนเลย เกลือไปนิดนึงนะครับ รสดีไปนิดนึงนะครับซีอิ๊วขาวนะขาดไม่ได้แกงจืด ได้หอมๆนะ ซีอิ๊วขาวสักช้อนหนึ่ง แล้วก็ น้ำตาลไม่ต้องใส่ละใส่ชูรส เอ้ยโอ้โหแน่นอนจริง แล้วพริกไทย เรากินกันรสอ่อนๆนะสบายๆคิดว่าแค่นี้ก็จะอร่อยแล้วแน่นอน ชิมที กลมกล่อม หอมหวาน แล้วความหวานจะได้จากผักกาดขาวเพิ่มไงตรงนี้ก็จะอมน้ำแล้วก็เพิ่มความหวาน แล้วก็ตัวของก้านต้นหอมนี่นะตัวหอมเลยเราใส่แกงจืดเนี่ย ใส่ไปต้มให้มันนุ่มนิดนึงเป็นไงน่ากินไหม แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ โอ้ยวันนี้ทำแบบว่านะ healthy สุดๆ healthy เลยใส่โอ้โหแม่งใส่ชูรสด้วยเฮียนะพอผักเริ่มให้ผักมันนุ่มนิดนึงนะ ชิลๆวันนี้ทำกินกันแบบแห้งๆหน่อยแต่ไปเล่นไปนะแกงจืดนี่ตอนแห้งๆนี่นะโหสดแล้วแม่งแบบสดชื่นนะเขาเรียก สดชื่นว่ะมาพอเสร็จแล้วพอผักเริ่มนั่นเนี่ย เราจะจัดเลยเรื่องของไข่เข้าไป มาเราจะใส่บนๆนะ ให้เป็นสายบนๆ ใส่ไปเป็นสายใส่ไปเป็นสายวนๆวนๆดูดิดูดิขึ้นมาดูดิ ขึ้นมาเป็นเหมือนไข่ตุ๋นเลยวะ โอ้โห สุดยอดดูดิ ซุปไข่ชัดๆน่ากินมากดูดิ perfect สุดๆอะบอกเลยกินร้อนๆนะสด เสร็จเลยแค่นี้แกงจืดไข่น้ำครับผมเดี๋ยวโรยกระเทียมเจียวไป มาครับ โอ้โห ดูดิ คือแบบแห้งๆวันที่มันแห้งๆนี่นะ มันอยากได้แบบนี้แหละ คุณดูดิ แล้วโรยกระเทียมเจียวหอมๆนะ กระเทียมเจียวทำเองนะ คุณดูไข่ ไข่ที่มันปนอยู่กับตัวของ หมูสับนะ แต่จริงๆอะให้ยายซดน้ำซุปก่อน ดูน้ำซุปนะ ที่มีกระเทียมเจียวนะ มันหอมมาก อร่อยมาก สูตรนี้บอกเลย ไม่ต้องลุ้น เดี๋ยวดูกินไข่เนี่ย กับหมูสับ ร้อนๆแก้แห้งวันนี้ ต้องขอเป่าหน่อยนะ โอ้ ร้อนผ่าเข้าไปกลางอก <laughs> แต่ว่ามันสดชื่นมากเลยนะคุณ หายแห้งน้ำตาไหลเลย ปรุงง่ายๆเนี่ย รสชาตินี่โห รสชาติเหมือนขึ้นเหลาอะมันเหลามากนะรสชาติเนี่ย แต่ว่าน้ำซุปแบบต้มมาดีด้วยแหละ นี่นะวันนี้กินแบบ healthy ไหม กิน clean แต่ว่าใส่ชูรสนะ <laughs> บางวันนะกินอย่างนี้แก้แห้งก็สบายเหมือนกันนะ สดชื่น หายแห้ง หายแห้งก็ทำไง <laughs> หายแห้งก็ถอนไปเลย ไปครับ อย่าแผ่ว ถอนไปเลยนะครับ วันนี้หายแห้งแล้ว แต่ว่านี่นะ วันนี้แกงจืดง่ายๆ ทำกินง่ายๆนะ จริงทุกคนทำเป็นหมดแหละ วันนี้แค่อยากกินก็เลยมาทำให้ดูนะ ไปครับ โอ้ย คือความร้อนมันยังอยู่นี้อยู่เลยอะ เอาความเย็นตบเข้าไปอีกนะ ชื่นใจจริงๆ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆเลย ผมว่าทุกคนทำเป็นหมดอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ